สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในเกมซากุระนะคะ วันนี้เรามา challenge ใหม่นะคะ ถึงวันนี้นะคะเราได้ปิดเสียงเพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงเราใช่ไหมคะ อ่าอันนี้คือเราพูดดังสุดหรือยังเนี่ย อืม น่าจะพูดดังสุดแล้วเนาะ เข้าแมปเลย เอาอีกแยะเอาอีกแยะ ฉันอยากโหลดแอปนี้มาเพื่อคลิปนี้จริงๆ คันขาคันขา สามสองหนึ่งศูนย์แบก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  โอเคค่ะ กันเลย เอายังใส่ชุดนอนอีกเหรอ เราไม่อยากใส่ชุดนี้ เราอยากใส่ชุดอื่น ไม่ใช่ชุดนี้ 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 อุ้ยชุดอะไรอ่ะโอ้ยชอบมาก เราชอบชุดนี้เราชอบ โอเคนะคะ ขอเปลี่ยนสีแมวก่อน อะแมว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  ซึ่งเราชอบสีม่วงกับสีดำสีขาว เราจะเลือกเป็นสีม่วงหรือเปล่า สีขาว สีขาว มันจะกระจีจ๋าว จีจ๋าว จีจ๋าว โอเคทุกคน เราเป็นแมวสีขาวนั่นเอง มามาแมวแมวมามาแมวมามาแมวแมวมามาแมว อ่ารหัสโค้ด ไอ ดี นะคะ นี่ค่ะทุกคน รหัส ไอ ดี แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ทุกคนนะคะ สามหกหนึ่ง หกสองศูนย์หกสองห้าเจ็ด เก้าหนึ่งสองหนึ่งอ่ากับเลย อ่า รอแป๊บนึงรอสักครู่รอสักครู่ แมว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  มามาแมวแมวมามาแมว นี่นะคะทุกคนเป็นบ้านสีม่วงที่เราชอบที่สุดในโลกเลยแหละ สีม่วงอะเราชอบองุ่นเนาะ เอาทำไมโต๊ะไม่เป็นสีม่วงอะ โอ้ยมีแค่ชั้นเดียวเองเหรอ ฮะ โหห้องนี้น่าอยู่จังเลยทุกคน เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดก่อน โอเค เดี๋ยวฉันขอหากระเป๋าก่อน เฮ้ย จะไปโรงเรียนสายไหมเนี่ย รถรับส่งจะมาหรือยัง รถรับส่งมาแล้วฮะ อุ้ย ขอโทษนะฮะ มาตามผมได้เลย เฮ้ย เร็วๆ เร็วๆเข้า มันจะสายก่อนนะ ไม่เป็นไร อย่า โอ๊ยขับรถอะไรของนาย โอ๊ยฉันขอโทษนะ โอเค งั้นลงมาก่อน นายจะไปไหนอะ ฉันเป็นผีอะฉันจะ ว่าไปเลยละกันว้าว อ่ะมาถึงแล้วแกไปเองละกัน ฉัน หนีก่อนแหละ เอ้าเดี๋ยวจะไปไหนอะเดี๋ยวสิเอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันจะต้องรีบไปก่อนแล้วไม่อยากคุยกับนายท่านคนนั้นแล้วเป็นผีเหลือเกินเฮ้ย เอ้า เขาเรียนกันแล้วเหรออุ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยเออสวัสดีค่ะฉันฉันฉันเออฉัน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 เออเออฉันเอวาค่ะเฮ้ย ทำไมชีวิตของคนมันถึงลำบาก นี่แกเป็นอะไรอ่ะ สาวน้อยคนนี้เป็นอะไรเนาะจะร้องไห้ทำไม จะอายทำไม ทำไมทำไมเราถึง ทำไมเราถึงจะต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ งั้นฉันไปห้องพยาบาลแล้วกัน ฉันต้องกล้าหาญ เออเออเออคุณค่ะคือหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ได้เลย เฮ้ย อุ๊ย ฉันเข้าไปแอบในนี้ดีกว่าชวบ เฮ้ย เหนื่อยละ อยากขึ้นไปชั้นสองอ่ะ อยากรู้จังเลยว่ามีอะไร เพราะฉันไม่เคยมาโรงเรียนนี้ เอ๊ะนี่มันเสียงใครกันน่ะ เอ๊ะเสียงใครอะ อะไรกันเนี่ย เสียงใครกันน่ะ เสียงใครกัน มันนั่น ดูเห็นมี เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเอ้ย ห้องเรียนคนนั้นเขาอยู่ชั้นสามเหรอ ฉันไม่เคยรู้อะ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย ท่าน ถ้าเรารับส่งมาแล้ว ฉันจะต้องมาแอบตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอสร้างอันนี้ก่อน ในกระเป๋าฉันมีอันนี้อยู่ เออ อยู่ไหนกันนะ นี่ไงเจอแล้ว อ่า คราวนี้ก็ไม่มีใครมาหาฉันได้แล้ว ฉันจะต้องแอบ เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ รอให้ถึงเพื่อนๆเขาจะหนีก่อนละกัน ไหนนะ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครร้องไห้อะ ก็ไม่มีนะ เสียงมาจากตรงนี้แต่ไม่มีแล้วอะ ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าดีกว่า อยากไปบริสุทธิ์อากาศจริงๆเลย ฮ่า เอ๊ะ นี่มันแผ่นกระดาษอะไรกันเนี่ย ต้องขึ้นไปดูแล้วล่ะ เอ้า อีหนู <laughs> หนูขอโทษ อะ เอ๊ะ นี่มันแฟนฉันนี่ นี่เธอมาทำอะไรตรงนี้ มาแอบอะไรอ่ะ ก็ ก็ฉันอายนี่ ฉัน ฉันไม่รู้จะทำยังไงในการอาย ฉันก็เลยมาหลบแอบตรงนี้ ฉันรอให้ถึงเย็น ฉันจะต้องอดกิน อดนอน อดอยาก อดฉี่ เฮ้ย แล้วฉันจะอดอะไรได้ไหมเนี่ย คือ คือตอนนี้ฉันหิวอ่ะ หิวเหรอ ฉันไปเอาอาหารมาให้นะ โอเคขอบคุณมาก อย่างน้อยเขาก็มีพระคุณนะเนี่ย ไหวไหมอ่ะ ไม่ไหวอะดิ โอเค มา ปีนขึ้นหัวฉันเลย เอาจริงปะเนี่ย เอาดิ ถ้านายขึ้นไม่ได้อ่ะ โอเค เราอยู่ข้างในนั้นนะ โอเค เฮ้ย ทำไมเด็กตรงนี้ ถึงดื้อจังแฮะ โอเค เฮ้ย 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 เมื่อยจังแฮะ โอเค ฉันมาแล้ว เอาไปกินนะ เฮ้ย ขอบคุณนะ เธอหนีไปเลย แล้วก็ไปเอากระเป๋ามาให้ฉัน แล้วฉันจะเรียน โอเค ฉันขึ้นไปได้อย่างนี้เนี่ย โอเค อ้าว โอ้โห ทางสะดวก เอางานนี้ไปด้วย เอางานทั้งกองไปเลยนี่แหละ โอเค ฉันจะต้องขึ้นให้เขา <laughs> ในขณะที่ฉันเป็นแฟนเขา ฉันก็ทำตาม ไม่แน่ว่าเขาต้องการอะไร ฉันก็ต้องทำให้เขา มาแล้ว ว้าว ฉันเอามาให้แล้ว ขอบคุณนะ โอเค ว่าแต่ฉันจะไปได้ยังไงเนี่ย นายก็หาทางเองแล้วกันนะ ฉันไม่รู้อ่ะ โอ้โห ขึ้นยากซะด้วย ในขณะที่ฉันเป็นแวมไพร์กับเธอ ฉันก็บินเอาละกัน ยูฮู เอ๊ะ นี่พวกเราเป็นแฟนกันนี่นะ รีบเลย ฉันว่าจะมาอยู่กับเธออะ มาอยู่สิ มาเดี๋ยวฉันจะสอนการบ้าน อันนี้ก็ง่ายอยู่นะ อืม ช่วงเวลาผ่านไป ก็ถึงเวลาเลิกเรียนพอดี เอ๊ะ นี่มันเลิกเรียนแล้วนี่หว่า ฉันขอกลับก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณด้วยที่มาสอน เธอลงไปได้ละ อือฮึ เอ้า นั่นในกระเป๋า เอากระเป๋าของฉันขึ้นมานะ ก็ได้ แล้วคราวหน้าค่อยค่อยมาเจอกันใหม่ โอเค ฉันจะต้องกลับกันละ ลืมไปนี่หว่า ไปกันละกัน อุ้ย ทำไมฉันถึงจะต้องทำกระเป๋าหล่นตลอดเลยนะ จะต้องรีบกลับบ้านแล้ว เอ๊ะแต่ฉันไม่มีรถนี่ โอเค ฉันรู้ละ เอารถคันนี้ดีกว่า ยูฮู วูว้า ทำไมวันนี้รู้สึกว่า เราอายจังเลยนะ เอ้า ฉันก็เป็นโรงเรียนคนเดิมนี่หว่า แล้วฉันจะไปแอบด้านฟ้าทำไมล่ะ โอเค วางสกูตเตอร์ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปคืน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ไปต่อกันพี่พี่หน้านะคะ บ๊ายบาย